คุณผู้ชมจากเหตุการณ์ที่มีผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณจุดที่อยู่กลางเมืองนราธิวาสนะครับโดยการใช้รถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับตลาดช่วงค่ำคืนวันก่อนเนี่ยนะครับล่าสุดก็ทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงแม่ทัพภาคที่ 4 เองออกมาบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานในพื้นที่ต้องเร่งรัดเรื่องของมาตรการความปลอดภัยมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับ เมื่อวานนี้พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ครับเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจจุดที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดหน้าเขื่อนท่าพระยาสายเขื่อนที่ว่านี้เป็นลักษณะของเขื่อนริมแม่น้ำนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นจุดที่ให้ประชาชนไปนั่งพักผ่อนไปนั่งชมวิวแบบนี้นะครับจุดนี้อยู่บริเวณถนนสายภูผาภักดีตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสหลังจากคืนก่อนมีผู้ก่อเหตุลอบนำวัตถุระเบิดไปซุกซ่อนอยู่ในรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ก่อนที่จะมีการจุดชนวนระเบิดเป็นเหตุให้ประชาชนบาดเจ็บไป 9 คนครับ ระหว่างที่แม่ทัพภาคที่ 4 เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้รับทราบรวมถึงชนิดวัตถุระเบิดที่ผู้ก่อเหตุนำไปซุกซ่อนในรถจักรยานยนต์ให้ทราบ แล้วก็เป็นวิธีการวางในรูปแบบเดิมๆที่เคยก่อเหตุในช่วงอดีตที่ผ่านมา ทางพลโทสันติซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 เนี่ยก็บอกว่า เหตุระวางระเบิดที่เกิดขึ้นครับเป็นช่วงจังหวะที่จังหวัดนราธิวาสจัดงานกาชาดพอดีเลยก็ทำให้ฝ่ายความมั่นคงต้องวางกำลังไปดูแลความปลอดภัยด้านการจัดงานที่มากกว่าปกติ ก็อาจจะเป็นช่องว่างหรือไม่ที่ผู้ก่อเหตุฉวยโอกาสและลอบเข้ามาวางระเบิดที่จุดนี้ แม่ทัพภาค 4 จึงได้เน้นย้ำหน่วยงานความมั่นคงให้เร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบภาพจากวงจรปิดทุกเส้นทางเพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของผู้ก่อเหตุด้วย คือจากการตรวจสอบชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวพบว่ามีการถูกแจ้งหายเอาไว้ที่สภ.ตากใบเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนปีที่แล้วมีผู้ก่อเหตุ 2 คนใช้อาวุธไปจี้ชิงทรัพย์บริเวณตลาดบ้านโคกกาเปาะตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสในตอนนั้นนะครับ จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีพยานบุคคลเห็นชายฉกรรจ์ต้องสงสัยขี่จักรยานยนต์เข้ามาจอดที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงสายแล้วนะครับจากนั้นก็แฝงตัวเดินเลี่ยงไปที่บริเวณเขื่อนกันน้ำพอสบโอกาสเดินหายไปครับและหลังจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นในช่วงค่ำทำให้สะเก็ดระเบิดไปโดนชาวบ้านที่เดินทางมาพักผ่อนบริเวณดังกล่าวครับ